มาร่วมกันเป็นครอบครัวคนรักสุนัขกับพวกเรา Off the Life
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บว่าไงนีโม่
คุณครูกายนีโม่ทักยังคะคุณครูยังสวัสดีคุณครูยัง
สวัสดีครับ
นีโม่สวัสดียังสวัสดีคุณครูยัง ให้มือคุณครูก่อนเร็ว
เอ้ยขอบคุณนะครับ
ขอมือหน่อย
ขอบคุณนะครับ
ให้ไหม วันนี้แบบจะมาให้คุณครูช่วยดูน้องนีโม่หน่อยว่าแบบก็คือปกติอะตัวนะฝึกเองที่บ้านแบบคำสั่งพื้นฐานทั่วไปแบบขอมือหมอบหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อ่าฮะ
ใช่แต่ถ้าเกิดออกมาข้างนอกอะจะไม่ค่อยยอมทำแบบตื่นเต้น
มันคือปัญหาเรื่องสิ่งเร้า
อ่า
ทีเนี้ย อธิบายง่ายๆเนอะมันคือ เราเล่นเกม
ค่ะ
เลเวลเรากับเขาคือเลเวลหนึ่งเพราะว่าเราทำในบ้านได้
อือฮะ
การที่เราออกมาข้างนอกเราเจอ monster ที่มันเลเวลสูงขึ้นเราก็เลเวลหนึ่งเราเลยสู้
อืม
monster ที่เลเวลสิบไม่ได้เราก็อาจจะต้องค่อยๆเก็บเลเวลไปครับเช่นอาจทำในบ้านได้ลองขยับมาทำบริเวณลานจอดรถหน้าบ้านดูซิให้เขาเห็นสิ่งเร้าแค่อ่ะผ่านหน้าประตูอยู่บนท้องฟ้ามีนกบินผ่านอะไรบ้างอ่ะทำได้อีกขยับไปส่วนกลาง
อ๋อ ค่ะ
มีเด็กเล่นมีคนจูงหมานิดๆหน่อยๆอ่ะแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆครับจนถึงเลเวล boss สุดก็อาจจะเป็น dog park นี่แหละคือยากสุดแล้ว
อ๋อ ใช่ แล้วถ้าเกิดสมสมมติว่าถ้าเกิดเอานิโม่เข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะคือควรจะทิ้งไว้กับคุณครูเลยหรือว่าเราควรจะต้องแบบอยู่แบบดูเขาด้วยหรือยังไงคะ
สำหรับผม จะแบ่งเป็นสองทางเลือกครับ
ค่ะ
หนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นหมาที่มันไม่ได้มีปัญหามากขนาดแบบจะต้องแก้เยอะใช้เวลาแก้นาน
ค่ะ อือฮะ
ก็สอนแบบว่าไปกลับได้ผู้ปกครองมาเรียนเอากลับบ้านไปทำการบ้านได้แต่ถ้าเป็นเป็นหมาที่ต้องแบบโอ้ยแก้เยอะเลยดุกัดคนในบ้านเงี้ยมันก็อาจต้องใช้เวลาในการแก้ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ก็คือควรจะฝึกไปพร้อมกับหมาด้วย
อ่ะควรเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าเพราะว่าครูฝึกไม่ได้ไม่ได้อยู่กับหมาตลอดใช่
ค่ะ ตลอดค่ะ
ถ้าเราฝึกเสร็จแล้วแต่ว่าที่บ้านก็ไม่ได้เปลี่ยนวิธีการเลี้ยงอะไรเลยก็เลี้ยงเหมือนเดิม
อือฮะ
สักพักเดี๋ยวหมามันก็จะกลับไปเหมือนเดิมอยู่ดี
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากให้แบบคนในบ้านเราอะคือหมายถึงว่าบางทีเราไม่อยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าเขาต้องอยู่บ้านกับคนในบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอยากให้เขาอะเชื่อฟังคือถ้าเขาเขาจะทำตอนที่แบบเราอยู่ด้วยสมมติว่าหลานอย่างเงี้ยเขาก็จะทำตอนที่เราแบบอยู่ด้วยหรือว่าเราต้องแบบมีเสียงเราแบบเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ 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 แรกๆช่วงแรกเราอาจจะต้องจับมือเขาฝึกก่อน
อืม
แล้วเราเริ่มเฟดตัวเองออกมา
ค่ะ
ให้หมาเริ่มคิดว่าเมื่อเราเมื่อเราไม่อยู่อ่ะ
อืม
ก็ก็ต้องทำเหมือนกันนะ
ต้องฟัง อ่าฮะ
แรกๆเราอาจจะ ออกไปแต่ตัวแต่เสียงเรายังอยู่นะเรายังตะโกนเข้าไปอยู่ทำหมอบหมอบน้องบอกให้หมอบใช่ไหมอ่ะหมอบอะไรเงี้ยตะโกนไปก่อนแล้วค่อยๆเฟดตัวเองจนไม่ไม่เห็นแม้แต่ตัวไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงเลยอะไร
อ่างั้นเดี๋ยววันนี้อาจจะให้คุณครูกายลองประเมินนีโม่ให้หน่อยว่าแบบมีเปอร์เซ็นต์ ไอ คิว อัจฉริยะ
โอเค
หรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปประเมินในห้องฝึกอีกทีหนึ่งแล้วกันโอเคไป
ได้ค่ะอ่ะปานีโมไปให้คุณครูประเมินหน่อยนะ จะได้เกรดอะไรเกรดสี่ไหมลูกวันเนี้ย หืมเกรดสี่ไหม
โอเคเดี๋ยวย้อนกลับไปไอ้คำถามที่ว่าคนในบ้าน
ไป
สั่งปฏิบัติไม่เหมือนกันทีนี้ครับผมถามคำถามหนึ่งก่อนก็คือมีใครในบ้านแบบว่าอยู่ๆก็แอบมาเอ๊ะนิโม่
อืม โอ้เยอะเลยค่ะ
มีไหม
<laughs> เยอะเลยให้ขนมอ่ะตลอดเลยอ่ะแล้วมันต้องคอยห้ามอ่ะบางทีแบบเออ
อ่า แล้วเป็นขนมชนิดเดียวกับเราที่เราให้ฝึกเขาไหม
ใช
โอเค่อันนี้แหละครับคือปัญหาถ้าเราตีว่าไอ้ขนมสมมติเป็นขนมแท่งหนึ่งคือเงินห้าบาทกว่าเขาจะได้เงินห้าบาทจากจากเรา
อ่าฮะ อ่า
เขาจะต้องทำงานแลกหลายอย่างมากเลยกลับกันคนในบ้านอาจจะยกตัวอย่างเป็นแม่บ้านแล้วกันแม่บ้านอยากให้เงินห้าบาทเขาก็เดินมาให้ทีนี้เขาจะเริ่มรู้แล้วครับว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานแลกเงินห้าบาทจากเราก็ได้เขาไปขอแม่บ้านดีกว่า
อืม
มันก็เลยทำให้การฝึกเรามันก็จะพัฒนายาก
อื
เขาไปขอเงินแม่บ้านง่ายกว่า
ม อืมทีนี้เวลาออกไปนอกบ้านอ่ะสมมติตูนมีสายจูงอย่างเงี้ยค่ะสายจูงจูงจูงนิโมนะตอนแรกๆก็เดินดีอยู่หรอกแต่พอเห็นแบบข้างทางเห็นเพื่อนเพื่อนสี่ขาด้วยกันหรือเห็นต้นไม้เห็นอะไรที่แบบเขาตื่นเต้นอย่างเงี้ยทีเนี้ยเขาจะชอบแบบว่าออกนอกออกนอกทางที่จะต้องเดินคู่กับเราอะ
อือฮึ ฮะ ทีนี้หมามันจะมี กฎอยู่กฎหนึ่งครับก็คือเขาจะทำย้อนแย้งสายจูงเท่ากับว่าถ้าเราดึงเขามาทางนี้ สมมติเขาพุ่งไปแล้วเราไปอยู่ข้างหลังเขาแล้วเราพยายามดึงเขาจากด้านจากท่านี้
ค่ะ อือฮึ
ก็คือสายจูงมันจะพุ่งมาข้างหลังหมาย้อนแย้งก็คือพุ่งไปข้างหน้า
ค่ะ อืมอ่า
ถ้าเราจะดึงจริงๆเราต้องดึงขึ้นครับเพื่อให้น้ำหนักตัวเขากดลง
อ๋อ
ในการหยุด อ่า
แล้วเขาก็จะหยุด
ใช่และอีกข้อหนึ่งเลยสำคัญเลยก็คือสายจูงรัดอกอ่ะเขาออกแบบมาให้หมาพุ่งไปข้างหน้าหลักๆจะใช้งานกับหมาลากเลื่อนพอหมาไม่เคยฝึกมาก่อนพอใส่ปุ๊บมันก็จะไปกระตุ้นสัญชาตญาณให้มันนำเรา
ใช่ไหมคะ อ๋อ
อ่า
ทีนี้เดี๋ยวอยากจะให้คุณครูช่วยประเมินนีโม่หน่อยว่าเขาต้องฝึกด้านไหนเพิ่มทักษะ
โอเคครับ
อะไรเพิ่มได้บ้างค่ะ
อันนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วนะ
ห้าขวบ
โอ้ห้าขวบแก่แล้วเหมือนกันนะ
แย่แล้ว <laughs> แย่แล้วแต่ยังฝึกได้อยู่ปะคะปกติสุนัขฝึกได้ถึงประมาณกี่ขวบอะคะ
แต่ไม่เป็นไร ใช่ฝึกได้ครับ จริงๆฝึกได้เรื่อยๆเลยแต่แค่ถ้ามาเริ่มฝึกตั้งแต่ห้าขวบอ่ะมันก็อาจจะช้าหน่อยแต่นี่ฝึกมาแล้วไม่เป็นไรใช่
อ่า ค่ะ
งั้น เราทดสอบงี้กันไหมเราคือผมมีคอร์สอนุบาลอยู่
อนุบาลแต่ที่นี่มีกี่คอร์สคะ
เราจะให้ลอง มีอนุบาลกับประถมครับตอนนี้เปิดอยู่แค่สองหลักสูตรใช่
อนุบาลกับประถมโอเค
ใครอยากมาสอบวัดระดับอะครับเดี๋ยวจะให้ไปสอบที่กิจกรรม
ค่ะ
We Love Pet
อ๋อ We Love Pet ใช่ไหมคะก็คือถ้าเกิดว่าใครมีน้องหมาที่บ้านที่อยากจะลองทดสอบว่าแบบเราสอนมาเป็นยังไงก็คือไปทดสอบคุณครูก็จะอยู่อยู่แบบให้คะแนน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อ่ะ ใช่อยู่ให้คะแนนใช่ครับ
ที่งานใช่ไหมคะ We Love Pet ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โมวันนี้เอาเกรดสี่นะลูกไม่ซ่อมนะลูกนะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราติวกันก่อนแล้วกัน
แม่ไม่ซ่อมนะ โอเคได้ค่ะ
ซ้อมกันก่อน ด่านแรกนะครับก็คือการเดินสายจูงตามทางจะคล้ายๆกับการทำใบขับขี่ของเราก็คือเราจะทำตามป้ายที่เขาบอก
โมมาสอบก่อนทดสอบ ค่ะ ไปกับแม่นะโอเคนะ
โอเคสวย
รอก่อนอ่ะไป
อ่าเลี้ยวขวาชึบ
อ่าเลี้ยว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 โอเค
อ่าตึ้งจึ๊บโอเค
โอเครอรอลูกรอโอเค
ประมาณนั้น ถ้าเป็นอย่างเมื่อกี้ เราก็จะโดนหักคะแนนหนึ่งคะแนนเพราะว่าน้องดึงไปทางโน้น
ค่ะ อ๋อ
อ่ะทีนี้อันที่สองก็คือคำสั่งนั่งไหนลองสั่งน้องนั่งดูสิ
คำสั่งนั่ง ได้ค่ะโมมานี่ นีโมนั่งลง
โอเค
โอเค
อ่ะ ให้รางวัลก่อนก็ได้
เก่งมากเก่งมาก
ต่อไปอันที่สามสั่งหมอบครับ
ได้ค่ะนีโมนอนลง โอเค
โอเค
tap tap ต้อง tap โอเครอรอ
สี่กับห้าจะเป็นการ
รอนะ
คอยกับเรียกมาหาครับ
รอก่อนรอก่อนรอ
อ่ะคุณแม่นับในใจสิบวิแล้วก็เรียกมาหาครับ
ยิ้มด้วยหันไปมองกล้องยิ้ม โอเคมา
โอเค โอเคตั้งใจอยู่
นั่งลง ขาเก่ง
เยี่ยม
โอเค
ข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นการให้โชว์ท่าน่ารักแล้วแต่เลยว่าจะสามารถโชว์อะไรได้อะไรที่เราเคยฝึกมาแล้วงัดออกมาให้หมด
โอเคนี่โมหมุนลูกหมุน หมุนหมุนโอเคนั่งลง
โอเค
รอขอเก่ง โอเคจุ๊บแม่ก่อนโอเค นอนลงโมนอนลงก่อนโอเคแม่ยิงนะโมตายนะโมต้องตายนะโอเคไหมไม่งั้นแม่อายนะลูก ปัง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  โอเคเก่งมาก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 
โอเคอ่ะต่อไปเป็นการโยนของเล่นแล้วให้น้องเอากลับมาให้ครับ
โอเค โอเคได้ค่ะ โอ้โห ลุกอย่างไว นั่งลงรอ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  โอเค shake hand โอเคทำทุกอย่างเลยเพื่อได้ของเล่น
เอากลับมาเก่งมา
เอามาให้แม่เร็ว โอเค
ก
อีกทีนะอีกทีนะอีกทีนะ อ่ะไป
โอ้ย
โอเค
โอ้ยแม่นอยู่นะเนี่ย
เก่งเก่งอ่ะลูกอ่ะ ได้เกรดเท่าไหร่คะคุณครูสรุป
จากที่ดูนะครับจริงๆอ่ะ จริงๆน่าจะได้เกรด A ได้เลยเพราะฉะนั้น
โอ้
เราอาจจะเพิ่มถ้าวันจริงนะเราอาจจะเพิ่มนิดนึงก็คือ
ความภาคภูมิใจของแม่
เราอาจจะงดขนมสักวันหนึ่ง
อ่าค่ะ
อ่าให้เขาแบบมีความหิวโหยขนมหน่อยเพื่อที่วันจริงมันจะได้แบบกระฉับกระเฉงขึ้น
ค่ะ อ๋อโอเค
ใช่
นีโม่นีโม่ได้เกรด A อ่ะลูกดีใจไหมขอบคุณคุณครูยัง ได้เกรด A นีโม่ได้เกรด A เนาะ เกรด A ค่ะทีนี้ตูนฝึกมาเองของนีโม่ค่ะและที่บ้านมีอีกตัวหนึ่ง
อือหือ
อันนี้ก็คือค่อนข้างแบบตื่นคนมากแล้วคือถ้าเกิดสมมติว่าตูนอยากจะฝึกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไป ลองทดสอบกับคุณครูกายที่งานวีเลเพจอะค่ะคือฝึกที่บ้านเนี่ยเหมือนจะได้ A แล้วออกไปเป็น F อย่างเงี้ยอาย
อ่าทีนี้แนะนำนิดนึงครับเรื่องหมาตื่นกลัวคนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือเวลาหมามันกลัวหมามันจะจุกหางมันจะจุกเข้าไปในก้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะมีใครจับก่อน
เราจะ เราจะสมมติว่าเราเอาหางเขาออกมาจากก้นแล้วเราเกาตรงนี้นิดนึงให้เขารู้สึกผ่อนคลาย
ค่ะ อ่า
แล้วค่อยเดินเข้าไปใกล้สิ่งที่เขากลัวเข้าไปอีกนิดนึง
อ๋อ
เข้าไปอีกนิดนึงแล้วก็เกา
มันจะช่วยได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
นีโม่ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยแต่อีกตัวนึงมี
โกลเด้นไม่น่ามี
โกลเด้นไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นเลย ก็อยากจะฝากเพื่อนทุกคนนะคะใครที่เลี้ยงน้องหมานะคะแล้วก็อยากจะนำน้องหมาเนี่ยไปลองทดสอบนะคะก็ไปเจอคุณครูกายได้ที่งาน We Love Pet นะคะที่บูธของ Happy Life Farm นะคะอาหารหมาชั้นเยี่ยมนะคะทานแล้วจะมีความสุขเหมือนน้องนีโม่นะคะ Happy Life of Life ค่ะ
ออ p ติไลฟ์พลามอร่อยเข้มเต็มพลัง grain free